มันสิเอา เครื่องเส้นมาถวยกู
แดนดาวเมืองสวรรค์
ตามติด อุปัฏฐากโต
ชวนนางนาคเทวี พร้อมด้วยบริวาร
และนี่คือการแสดงประกอบแสงเสียงเปิดตำนานบั้งไฟพญานาคมหาพุทธบูชานาคประทีปนาฏนันทการปีที่ ยี่สิบสี่ ครับ
ขอเสียงปรบมือ ครูปุรเชษฐ์ศรีนารานจากเทศบาลเมืองท่าบ่อครับ